สวัสดีครับอยู่กับช่องเล็กรถ ดั้มซิ่งครับ เอ้า มาอยู่กับพี่นพครับ รอจานชูครับโอ้ดินเยอะแท้ ทำโอไหม ทำโอไหม
ไม่รู้
<laughs> มาขับแทนพี่ชายครับ1 วัน 2 วันเลยเนาะ มา2 วันเลย
ได้หมด
พรุ่งนี้ ค่าแรงจ่ายเต็มเหมือนกัน <laughs> มาดูจานชูครับ โอ้ เยอะมากเลย ดิน ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า อ้าว เดี๋ยวลงทางนี้ อ๋อ โอ้ดินเยอะครับ เอาไปไหนหมดเนี่ย ฮะ โอ้โห <laughs> ครึ่งต้นไม้แล้ว โอ้ เปิดมาเมื่อวานครับ ดินเยอะไม่ได้เอาออกครับ แบบเนียน เราก็จอดรอกัน2 คันครับ ดินเนี่ยครึ่งต้นไม้แล้ว เปิดอีกช่องหนึ่งครับ ตู้ มาเอาดินออกอีกช่องหนึ่ง อ้าวพี่ตูนไม่ได้บอกบ่ ให้ผมลงมานี่ ถามแกดูวะ ได้อยู่ใกล้ขุดไม่พักเลยนะ ฮะ ได้อยู่ใกล้ขุดไม่พักเลยนะ
เอาอีกเนี่ย
แกไปบอกผม
ได้
ฮะ แกไปบอกผมได้อยู่ใกล้ขุดไม่พักเลยเขาบอก ตรงต้นตาลนี่มั้ง โอ้ หลุดออกแล้วครับ นั่น ตรงปลายยูครับ อยู่ใกล้คุณไม่พัก สายลุยครับสายลุยสายมุด สายเดิน โอเคครับสำหรับคลิปนี้